บัดที่นี้อยากสิถามเรื่องวิธีการเลี้ยงครับเลี้ยงแบบใดจังใดเฮ็ดจังใดเวลาเพิ่นไข้เวลาเพิ่นเป็นอันนั้นอันนี้นะครับ
อ๋อ เป็ดอยู่ฟาร์ม อั่น อยู่คอกของผมนี่บ่ได้ บ่มีวัคซีนเด้อครับ
บ่มีวัคซีน
บ่มียาปฏิชีวนะครับ
อืมออร์แกนิกล้วนๆ
แม่นครับ ให้กินน้ำหมักครับ
อืมแล้ว
เขาจะบ่มีการป่วย ถ้าเขาจะ ถ้ามีการป่วยเกิดขึ้นก็เอาน้ำหมักมาใส่ผสมน้ำหรืออาหารให้เขากินเขาก็จะเซาเลยครับ
น้ำหมักนี่เป็นน้ำหมักแบบใดครับ
เป็นน้ำ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับทุ่งกุลาพอเพียงแล้วก็เพจคนกับช้างนะครับมื้อนี้นะครับผมนะครับมาตามบาวุธนะครับมาเมืองมาบาวุธเพิ่นโอ้เลี้ยงเป็ดหลายตัวนี่นี่ครับสวนบาวุธโอ้บาวุธบาวุธสวัสดีครับจุงกระจุงกระสวัสดีครับเอ้าสิมาแตะไสไปจังใดนี่
มาจะเก็บไข่ครับ
โอ้ไข่เป็ดพี่น้องเอาละไข่นี่จักมือครับผมคือได้หลายแท้นี่
มื้อเดียวครับ
มือเดียว
แม่น
โอ้เป็ดหลายอีหลีครับท่านผู้ชมอาจจะเสียงดังเลยเด้อครับ
เป็ดก็ห้าสิบกว่าตัวเนี่ยแหละครับ
ทั้งหมดจักโตครับ
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบ
เป็นเป็ดพันธุ์ปักกิ่งผสมกับเป็ดไข่
ไข่บ้านเฮานี่บ่ครับ
เป็ดไข่บ้านเรานี่ล่ะ แต่มันจะมีพิเศษคือว่า ผมเอาแม่ปัก พ่อจะเป็นปักกิ่ง แม่จะเป็นเป็ด เป็ดไข่บ้านเราที่สีดำดำน่ะ มาผสมกัน
ครับผม
ก็จะได้ลูกออกมาเป็นปักกิ่งแหน่ เป็นพันธุ์ผสมแหน่
โอ้เว้าความแม่นอยู่ได้นี่นี่บาวุธนี่พัฒนาสายพันธุ์เองผสมเอง
แม่นครับ เพราะว่ามีตู้ฟัก
อืมมีตู้ฟักหมายถึงว่าแต่เกิดเป็นไข่จังซี่นี่เฮา
แม่นครับ ถ้าไข่บ้านเรามันก็จะหน่วยน้อย
ครับอืมนี่คือไข่เป็ดบ้านเฮาทั่วไป
ไข่เป็ดกาบนะครับ
เป็ดกาบบ้านเฮาทั่วไป
นี่ไข่เป็ดปักกิ่งผสมกับเป็ดกาบ
เอ้านี่มึงพี่น้องมึงมึงมึงครับผมนะครับความแตกต่างเลยนะครับผมสร้างราคาสร้างมูลค่าเพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้
แม่นครับ
อันนี้ก็ขายราคาเดียวกันบ่ครับหรือจังใดครับ
ก็ขายแผงละร้อยสี่สิบบาทแถมสองเป็นสามสิบสองหน่วย
อืม โอ
ร้อย้สี่สิบ
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งอุ้มมือแอดมินนะครับแอดมินก็เป็นคนใหญ่เติบอยู่เด้อครับใหญ่ปาดให้กว่าไข่ห่านพุ่นเด้นี่สูสีกันพุ่นเด้นี่เนาะ
ครับ เคยสั่งแล้ว
โอ้ ครับ
สามสิบหน่วยสิตกอยู่สองโลห้าถึงสองโลแปด
แผงหนึ่งว่าง่ายๆเนี่ย
แม่น
ปาดเฉพาะรุ่นนี้เบอร์นี้เลย
แม่นครับ
เพิ่นให้ต่อมือนี่ประมาณขะอันซ้ำนี่เลยบ่ครับ
แม่นครับ ก็อยู่
โอ
อยู่ในลาวนี่ล่ะครับ
้ ถ้าเปอร์เซ็นต์การให้ไข่นี่ห้าสิบโตนี่บ่าววุฒิว่าเปอร์เซ็นต์ให้ไข่เพิ่นอยู่ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบ แปดสิบถึงเก้าสิบอยู่
โอ้ถือว่าหลายอยู่ครับพี่น้องนะครับเพราะว่า
เพราะว่า พื้นที่นาก็มีบักหอยแล้วก็ให้ห้ำจากโรงสีแหน่แล้วก็หัวอาหารนิดหน่อย
อ่ะมาเว้าเรื่องผลผลิตแล้วบัดทีนี้อยากสิถามเรื่องวิธีการเลี้ยงครับเลี้ยงแบบใดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเวลาเพิ่นไข้เวลาเพิ่นเป็นอันนั้นอันนี้นะครับ
อ๋อ เป็ดอยู่ฟาร์ม อั่น อยู่คอกของผมนี่บ่ได้ บ่มีวัคซีนเด้อครับ
บ่มีวัคซีน
บ่มียาปฏิชีวนะครับ
อืมออร์แกนิกล้วนๆ
แม่นครับ ให้กินน้ำหมักครับ
อืมแล้ว
เขาจะบ่มีการป่วยถ้าเขาจะ ถ้ามีการป่วยเกิดขึ้นก็เอาน้ำหมักมาใส่ผสมน้ำหรืออาหารให้เขากินเขาก็จะเซาเลยครับ
น้ำหมักนี่เป็นน้ำหมักแบบใดครับ
เป็นน้ำหมักแบบ เป็นน้ำหมักแบบผักในสวนผมนี่แหละครับ
อ๋อ
เป็นผัก เป็นผลไม้ เป็นพวกมุข่า มุตะไคร้ก็เอามาผสมใส่กับน้ำตาลทรายแดงนะครับ
น้ำตาลทรายแดง
แม่นครับ บ่แม่นเอากากน้ำตาลนะครับ เอาน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายเรานี่ล่ะ
น้ำตาลทรายสีแดง
แม่น
เอาพี่น้องเด้อครับเด้อ
น้ำตาลทรายที่เราเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดขนมนี่ล่ะ
เอาน้ำน้ำตาลขาวๆบ่ได้ติ
บ่ครับ ตัวนั้นเขาฟอกขาวครับ
อ๋อเอาน้ำตาลแดงสมัยโบราณเฮาเลยตัวนี้
ก็น้ำตาลที่ขายในตามท้องตลาดที่
แล้ว
น้ำตาลอ้อยเรานี่ล่ะ
โอ้ครับผมน้ำตาลแดงพี่น้องสิฮู้อยู่หรอกเนาะครับผม
ต่อมาก็ส่วนผสมก็น้ำห้าลิตรครับ น้ำตาลโลหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ใส่พวกหมู่ผักผลไม้แล้วแต่ครับก็
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่หาได้
แล้วแต่หาได้ครับ ก็ใส่จนว่าพอท่วมน้ำนั่นล่ะครับ พอก็ดีกันกับน้ำ เขาก็หมักไว้สี่เดือนครับ จั่งเอามาให้เขากินได้
สี่เดือนถึงจะเอาได้มาให้เป็ดกิน
แม่นครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้หลายอย่างครับ เอ่อ เพราะว่าเราเฮ็ดจากน้ำสะอาด เฮ็ดจากน้ำดื่มนะ เราบ่ได้เฮ็ดจากน้ำประปา เราเฮ็ดจากน้ำดื่ม
เฮ็ดจากน้ำฝน
น้ำน้ำดื่มน้ำถังเรานี่ล่ะ
น้ำฝนนี่บ่ครับ อ๋อน้ำถังแบบทั่วไปเนี่ยเนาะ
แม่นครับ แล้วก็เอามาฉีดผักก็ได้ เอามาให้เป็ดให้ไก่กินก็ได้ครับ
ให้กินแทนน้ำเลยเป็นช่วงๆหรือว่าให้กินเป็นประจำครับหรือว่าเป็นช่วง
ก็ให้กินแหน่ ก็บ่ได้ให้กินเขากินทุกมื้อดอก เดี๋ยวเขาจะ อั่น ประมาณสามมื้อให้กินเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะ
ให้ใส่น้ำถาดหรือผสมอาหารให้ไปเลย
ผสมกับอาหารก็ได้ครับ ผสมกับน้ำก็ได้ครับ
โอ้แสดงว่าเป็ดนี่ครับมีความแข็งที่เห็นอยู่นี่ทั้งหมดนี่ประมาณอายุโดนปานใดล่ะครับ
ตัวนี้คอกนี้ผมเลี้ยงสามปีแล้วครับ
ชุดนี่สามปี
แม่นครับ
โอ้แล้วคือจังมีขาวมีดำมีการล่ะบาดนี้
มันเป็นพันธุ์ผสมครับ
อืมผสมเองหรือว่าเอามาผสม
ผสมเองครับ ซื้อ ซื้อมาจากตลาดเป็นพันธุ์ปักกิ่ง
ครับ
แล้วก็ซื้อเป็ดไข่มาจากตลาดเป็นพันธุ์ปักกิ่งคือกัน แล้วก็มาเลี้ยงใส่กันว่าซั่นเขาจะมีตัวผู้ตัวแม่แล้วก็จับ
ครับ
เอา เขาได้ไข่ก็เอาไข่เขาไปฟักแล้วก็มาเป็น
อืมอ่ะ
รุ่นพ่อรุ่นแม่เขา เขาออกไปเบิดแล้วครับ เป็น เป็นรุ่น รุ่นผสม
เอานี่รุ่นเว้าความแม่นนี่รุ่นแรกๆนี่ก็เพิ่นก็หมดแล้ว
แม่นครับเพราะว่ามันมัน
ก็ที่เหลือนี่คือเป็น พันธุ์ขยาย
หลายปีแล้ว พันธุ์ขยายครับ
พันธุ์ผสม
แม่นครับ
อ่าพาย่างเบิ่งหน่อยครับบ่าวเบิดเพิ่นสิตื่นบ่นี่
ก็ตื่นอยู่ครับ
เอาเอาตื่นก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็ดมันก็ตื่นพาเบิ่งใกล้ๆนะครับ
เอ่อเดี๋ยวผมวางไข่
ครับไป
แล้วก็มีเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด
แสดงว่าเลี้ยงผสมผสานเลยตัวนี้
แม่นครับ ในคลองก็จะเป็นปลา
เอาเฮาได้ปล่อยเพิ่นบ่ครับนี่ได้ปล่อยเพิ่นบ่
ปล่อยอยู่ครับ เพราะว่า ผมแล้วธุระก่อนผมจั่งสิปล่อย
โอ
ต้อ้งมาอยู่บ้านก่อนเพราะว่าหมาหลายครับ ย้าน ย้านหมากัด
โอ้อันนี้ก็สำคัญเด้อพี่น้อง
แม่นครับ ถ้าหมากัดแล้วอัตราการ การไข่เขาจะลดลงนะ
กลับขึ้น โอ้คือว่าห้ามให้มีการตกใจมีหยังเกิดขึ้น
แม่นครับ
ก็
ก็ตกใจแบบย่างจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังถ้าหมาเขาไล่กัดแล้วเขาจะได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีการตื่นจั่งซี้นะครับ
ครับ การออกไข่ก็ชะลอลง
แม่น
โอ้นี่เด้อพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่เลี้ยงเป็ดนะครับทุกสายพันธุ์แหละเนาะ
แม่นครับ ทุกสายพันธุ์
ทุกสายพันธุ์นะครับถ้าหากว่าเลี้ยงเป็ดก็หมานี่ก็อันตรายเด้อครับผมนะครับนี่ครับโอ้
ตัวนี้จะเป็นตาข่ายรอบนอกให้เขากินเหยื่อยามมื้อคืนก็ล็อกกุญแจเปิดไฟครับ เป็นตาข่ายเหล็กแล้วก็คอกก็จะเป็น
อืม ศัตรูหลักๆของเพิ่นเลยก็สิเว้ามานี่ก็คือหมา
หมาคนครับ
หมากับคนคนก็มีนำ
คนก็สิรักนะยามมื้อคืนเราก็
โอ้ ระมัดระวังลักษณะโรงเรือนนี่บ่าววุฒินี่เฮ็ดเป็นโรงเปิดบ่ครับ
แม่นครับ เป็นอาสแลนอ้อมแล้วก็ ก็จะเป็นแบบ modern modern จักหน่อยแล้วก็เป็นตาข่ายเหล็กครับ
อืม แสดงว่าสถานที่ของบ่าววุฒินี่ก็ครบทุกเรื่องเลยนะครับแล้วทั้งปีเด้อครับบ่าววุฒิน้ำหยังเด้ครับ
ตัวนี้เป็นไร่นาครับ
โอ้นี่เป็นไหนาเด้อพี่น้องมีห่านนำครับพี่น้องมีห่านพร้อมโอ้ห่านนี่เลี้ยงเอาไว้แต่ขยายพันธุ์หรือจังไดครับ
เลี้ยงไว้ขยายพันธุ์ครับ แต่ต้นขาย
อ้าวที่เห็นอยู่นี่มีแต่ตัวผู้ตินี่
แม่นครับ
เอาตัวแม่มาแต่ไสเนาะบาดนี้เนาะ
สินะ
เอาละของคู่ใช่ตัวแม่ตัวผู้เนาะอยู่นั่นน่ะคู่นึงอยู่เนาะเอาแล้วโซนนี้นี่เฮาได้ปล่อยเป็ดลงนี่บ่ครับเวลานั้น
ปล่อยครับ เขาก็จะไปหากินตามไร่นานี่แหละครับ
แต่เฮาก็ต้องดูแลต้องเฝ้า
แต่ก็แนมเบิ่งอยู่เรือนครับแนมเอา
โอ้พูดเด้อครับเฮียนบ่าววุฒิพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดไร่บ่ครับ
แม่นครับ พื้นที่ทั้งหมดเจ็ดไร่
พื้นที่
ก็จะเป็นสระ
อาศัยก็ประมาณไร่
สระสองหน่วย แล้วก็คลองใส่ไก่สองข้างทางออกทางตะวันตก
เอา
สุด สุดแดน เป็นคลอง
แล้วคลองใส่ไก่นี่บ่าววุฒิครับขอถามหน่อยครับพาพี่พาน้องเมืองทางพี่เนี่ยได้มาฮอดพี่แล้วก็สิถามเรื่องคลองใส่ไก่เลยเพื่อพี่น้องบางท่านกำลังเฮ็ดน้ำคือมาหลายแถวบ่าววุฒิเคยแห้งเคยแล้งบ่ครับสำหรับโซนนี้
บ่บ่ครับ แต่ แต่ แต่ปีแรกแรกน่ะจะแห้งอยู่ครับ บัดพอ พอปีที่สามน้ำมันแห้งผมก็ไปเบิ่งใน ใน YouTube เป็นอาจารย์โกวิทดอกไม้เพิ่นก็
ครับ
เฮ็ดธนาคารน้ำผมก็มาขุดใส่ของผมนะ
หลังจากนั้นมา
บ่แห้งจักเที่ยครับ
ลดอยู่แต่บ่แห้ง
น้ำก็ แม่นครับ ลดก็ประ ประมาณ
ประมาณส่ำนี้บ่ครับหรือลดลงกว่านี้อีก
บ่ลดลงไปอีกกว่านี้อยู่แต่ก็ประมาณเพียงเอิกเหลือน้ำประมาณเหลือเพียงเอิก
โอ้หลังจากที่ปีแรกที่ขุดใหญ่ขนาดนี้เลยบ่ครับนี่
แม่นแม่นครับแม่น
น้ำนี่เฮ็ด
แห้งครับ แห้งไปเบิดเลย
บ่สามารถสิเอาไปเฮ็ดเกษตรได้เลย
แม่นครับ
หลังจากที่ได้ไปเมืองนำอาจารย์เพิ่นมาก็เฮ็ด
แม่น
เอิ้นว่าธนาคารน้ำ
แม่นครับ
ขุดลงไปใส่ท่อประมาณลึกปานใดครับ
ก็แล้วแต่จุดครับ แล้วแต่พ้อน้ำ หม้องน้ำออก
อืมขุดมือ
ขุดมือครับ ขุดมือแล้วเอา เอาท่อกลิ้งลงไปแล้วก็
ประมาณจักท่อสองท่อสามท่อ
จุดนี้ห้า
ครับ
จุดนั้นหก
โอ้
จุดทางทิศตะวันตกนั่นก็แปด
อืม
จุดพู้นก็ห้า จุดพู้นก็ห้าครับ
โอ้แสดงว่าใช้ทั้งหมดนี่หลายจุด
อยู่ หลายครับ ขุดห้าจุดครับ เขาจะให้พื้นที่จุดแต่ละจุดเป็นสามเหลี่ยมนะ จุดนี้อยู่มุมนี้
ครับ
จุดนี้อยู่มุมนี้ แล้วก็จุดนี้อยู่มุมนี้ ให้แนวมันเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อวิธีขุดนี่ก็คือขุดว่าหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมต่อหม้อง
แม่น คือว่าให้มัน ให้มันสัมพันธ์กัน น้ำเขาก็จะดันขึ้นมาจั่งซี้นะ
อืมผมล่ะนึกว่าแต่ขุดหม้องนี้วางหม้องนี้แล้วก็จบหม้องนี้บ่แม่นฮึหม้องแม่น
บ่ แม่นอยู่หม้องนี้หม้องหนึ่ง แต่แต่จะมุมพู้น
โอ้เฮ็ดสามเหลี่ยมในบริเวณนาเรา
แม่นครับให้มันอยู่แบบ
อ๋อ
จั่งใดล่ะ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมในพื้นที่
สามเหลี่ยมอ้าวสรุปครับ
อั่น การรับน้ำแต่ละบ่อจั่งซี้นะ
สี่เหลี่ยม
มันเป็นสามเหลี่ยม
อ่านะครับพี่น้องเด้อนะครับมันก็เขาว่าสามเหลี่ยมพื้นที่
จั่งใดก็บ่เข้าใจก็เข้าไปศึกษาเบิ่งใน YouTube ก็ได้ครับ
ครับบางเที่ยพื้นที่
พิมพ์เบิ่งธนาคารน้ำ
พื้นที่แต่ละเขตของสายไกลแต่ละท่านหลายอาจารย์เพิ่นก็อาจจะบ่คือกันเนาะ
แม่นครับ
พื้นที่บางคนก็เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าบางคนเป็นคางหมูมันก็มันก็อยู่ในตำแหน่งบ่คือกันแต่อยากให้เป็นวางแนวน้ำให้เป็นทางน้ำลักษณะของพีระมิดสามเหลี่ยมไว้
แม่นครับ
เพื่อที่น้ำเวลาน้ำเพิ่นเดินตามสายนะครับมันก็จะดันขึ้นมา
แม่นครับ น้ำเขาจะมาจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ตลอด
แม่นครับน้ำจะไหลมาใน
ในโซนภาคอีสานเรานี่
ในทุกพื้นที่ล่ะครับ น้ำใต้ดินเขาจะไหลจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือมา
อ๋อ
ใต้ดินไปจั่งซี้
คันเว้าความแม่นแล้วนะครับผมพี่น้องนะครับถ้าว่าทุกพื้นที่ในประเทศไทยหรือว่าในเขตภาคอีสานเราครับในอ่ะนะครับนี่ก็ข้อมูลใหม่นะครับสำหรับบ่าววุฒินะครับมื้อนี้ได้ทั้งข้อมูลของไส้ไก่
ครับ ก็ล้มลุกคลุกคลานคือกันล่ะครับ เฮ็ดเกษตร
เฮ็ดเกษตรมาโดนปานใดแล้วครับ
ห้าปีแล้วครับ เพราะว่า
มีเจ็บบ่ครับ
บักพร้าวก็เป็น มีมี
มีเจ็บมีปวดมีความสุขมีซุอย่าง
มี มีซุอย่างแต่ก็บ่ท้อครับ
อ๋อ
แต่ แต่ถ้าว่าเฮ็ดเกษตรแล้วมัน มันม่วนครับ
ข้อดีของการเฮ็ดเกษตรนี่ครับบ่าววุฒิพอฝากถึง เอฟ ซี ที่เพิ่นกำลังคิดจะเริ่มเฮ็ดแนวบ่ครับแนวการ
อือ มันก็ ปลูกซุอย่าง ปลูกที่เราอยากกิน มันก็บ่ได้ไปซื้อเขา แล้วก็มีความสุข เราก็ได้ดูแลจั่งซี้นะ มันก็มีรายได้ขึ้นมา ปีแรกเขาก็บ่คิดดอกว่ามันจะมีรายได้ แต่ต่อไปต่อไปมันก็จะมีรายได้ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยครับ
ครับเว้าเรื่องรายได้แล้วนะครับรวมทั้งหมดของบ่าววุฒิตั้งแต่การเฮ็ดเกษตรเจ็บไข้เจ็บหยังตั้งแต่อยู่ในนี้เลยนะครับพอพอเป็นแบบใดครับหมายถึงว่าพอเลี้ยงเจ้าของได้หรือว่าพอจะจั่งใดครับ
แม่นครับมันก็ไปเรื่อยเรื่อยครับ มันก็เลี้ยงเจ้าของได้ครับ มันก็มีรายจ่ายแหน่ มันก็
มันก็อยู่ได้
มันก็ มันก็อยู่ได้นะครับ มันก็
อืม
ผมก็บ่ได้เฮ็ดงาน ผมก็เฮ็ดแต่เกษตรอย่างเดียว
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปู เลี้ยงปลา ปลูกผักอยู่นี่ล่ะครับ วนเวียนอยู่นี่ล่ะ
หน้าปลาก็เอาปลาไปขายหน้าผักก็เอาผักไปขาย
แม่นครับ แม่น แล้วก็มีเป็ด
หน้าเป็ด
ไข่
อืม
แล้วก็แปรรูปเป็นของหวาน แปรรูปเป็นไข่เค็มแหน่
ขันหลายพอก็เฮ็ดแปรรูป
แม่นครับ
อ่านะครับนี่คือเกษตรแบบยั่งยืนนะครับเป็นแหล่งอาหารนะครับเกษตรเชิงรุกและก็เกษตรพอเพียงพร้อมนะครับประกอบพร้อมกันนะครับบางท่านนะครับก็เฮ็ดแต่เกษตรพอเพียงนะครับก็อยากจะให้เฮ็ดเป็นแบบเกษตรเชิงรุกนำนะครับเพื่อบางเที่ยเฮาก็มันก็ได้จุนเจือกัน
แม่น แม่น มันก็ต้องมีรายได้แหน่
ครับถ้าเคยเกษตรเฉพาะเกษตรพอเพียงมันก็ได้อยู่ดีอยู่
ดีครับ
นะครับแต่ว่าเฮาก็อยากถ้าเกิดว่าได้
มีรายได้ เพราะว่าเราก็ต้องการมาปรับปรุงในสวนเราเนาะ
ครับผมเฮาก็ต้องเฮ็ดเชิงรุกเพื่อที่จะขับเคลื่อน
แม่น แม่น เชิงรุกนำ ผสมผสานนำ มีหยังก็ขายล่ะครับ เฮ็ดหยังได้ก็ขาย
ผักมีสี่ใบขายตามท้องถิ่นขายตามหน้าฤดูกาล
แม่นครับ แต่ปลอดภัยแน่นอนครับ
ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ในเรื่องสารพิษ
แม่น
เข้ามาของฟาร์มหม่องนี้ตามชื่อแล้วฟาร์มเอิ้นชื่อหยังคือเอิ้นบ้านสวนหยังเขาเอิ้น
สวนบ่าวเกษตรครับ
สวนบ่าวเกษตร
แม่น
อีกเที่ยหนึงนะครับถ้าพี่น้องเพิ่นอยากจะมา
ถ้าเฟซบุ๊กก็บ่าวเกษตร
บ่าวเกษตรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่เนาะ
แล้ว แม่นครับ ถ้าโย ทางทาง YouTube ก็สวน สวนบ่าวเกษตรครับ
สวนบ่าวเกษตร
แม่นครับ
ก็ขึ้นอยู่หน้าจอและเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกสอง ครับ
ศูนย์หกสอง
สี่สามแปด
สี่สามแปด
เก้าสามสี่ห้า
เก้าสามสี่ห้า
ปรึกเรื่อง ปรึกษาเรื่องเกษตร โทรมาเลยครับ
โทรได้ทุกอย่าง
แม่นครับ
ยกเว้นเรื่องเงิน
เรื่องเงินบ่มีครับ มีอยู่ครับ แต่บ่ให้
<laughs> เอานะครับผมเบาหยอกกันนะครับได้พี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องเฮาท่านใดนะครับที่อยากจะนะครับมานะครับดูงานนะครับ
สวนก็ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ครับ กำลัง กำลังเริ่มปรับปรุงครับ
ปรับปรุง
หลังน้ำท่วมก็ต้นไม้ก็เสียหายไปหลายเติบอยู่ ก็ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ คนเดียวเฮ็ดเกษตรครับ สู้ๆ
สู้ๆขอบคุณครับบ่าววุฒิครับผมสวัสดีครับ
ครับ